สวัสดีสมาชิกรายการมันตระสยามทุกท่านนะครับ วันนี้วัตถุมงคลประจำสัปดาห์นะครับ ก็เป็นวัตถุมงคลที่สมาชิกนะครับที่ติดตามเพจ ทุกๆต่างๆของมันตระสยามนะครับ ก็จะทราบดีนะครับ นั่นก็คือ สีผึ้งนางมัทรีนะครับ สีผึ้งนางมัทรีนะครับ ก็ จะมีประวัติการสร้างนะครับ เพราะอาจารย์แขกเนี่ยได้เรียนวิชานางมัทรีเนี่ยมาหลายที่มากครับ อาจารย์เคยออกตะกรุดนางมัทรีนะครับ ซึ่งสมาชิกก็ต้องการเช่าเป็นอย่างมากนะครับ จนหมดไปเลยนะครับ และอาจารย์ก็ไม่จารอีกต่อไปนะครับ เพราะว่าอาจารย์ได้ทำสีผึ้งนางมัทรีไว้นะครับ สีผึ้งนางมัทรีเนี่ยอาจารย์ได้เริ่มอ่ากวนนะครับ เริ่มทำเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ ก็มีการทำทั้งหมดเนี่ยการกวนสีผึ้งนางมัทรีของอาจารย์เนี่ยยุ่งยากมากนะครับ เพราะว่าต้องกวนในวันที่ ขึ้น สิบห้า ค่ำนะครับ ในปีที่มีเสาห้าขึ้น สิบห้า ค่ำครับผม แล้วก็ต้องขึ้นด้วยวันพฤหัสนะครับ แล้วก็ต้องจบด้วยวันจันทร์ครับผม แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เนี่ยอาจารย์ได้เริ่มกวนสีผึ้งนางมัทรีครั้งแรกนะครับ คือวันที่พฤหัสที่ เจ็ด เดือนมกรานะครับ ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสองนะครับ แล้วก็ปีต่อไปคือวันเสาร์ที่ หก เดือนกุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็วันอาทิตย์ที่ เจ็ด เดือนมีนา วันอังคารที่ หก เดือนเมษา วันพุธที่ ห้า เดือนพฤษภา แล้วก็วันศุกร์ที่ สี่ เดือนมิถุนายนนะครับ จบด้วยวันจันทร์ที่ สอง นะครับ เดือนสิงหา ในการกวนครั้งแรกเนี่ยเป็นพิเศษตรงที่ อาจารย์บอกว่ากำหนดไว้ว่าในการกวน สีผึ้งนางมัทรีครั้งแรกเนี่ยต้องเป็นปีที่มีเสาห้าในเลือกเดือนแปด สองครั้งนะครับ ก็คือเนี่ยวันจันทร์ที่ ขึ้นสองค่ำเดือน พิธีสุดท้ายเนี่ยเดือนสิงหาเนี่ยครับก็ปีเดือนแปด สองครั้งนะครับ แล้วพิธีเนี่ยต้องเริ่มที่วันพฤหัสนะครับ ก็จบวันจันทร์นะครับ ที่สำคัญนะครับในการกวนสีผึ้งทั้งเจ็ดครั้งนะครับ ต้องมีครบทุกวันครับ สิบห้าค่ำเนี่ยจะสมาชิกสังเกตได้ว่ามีตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับ ส่วนอาจารย์ก็ปล่อยสีผึ้งนี้ไว้นะครับ จนมาได้เลิกกวนทีนี่คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ซึ่งถ้านับเนี่ยก็เจ็ดปีเหมือนกันนะครับ โดยกวนครั้งแรกวันที่พฤหัสที่ ยี่สิบ นะครับ ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสองนะครับ แล้วก็ครั้งที่สองก็จะเป็นวันเสาร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ วันที่ สิบเก้า มีนา วันอังคารที่ สิบแปด เมษายน วันพุธที่ สิบเจ็ด พฤษภานะครับ แล้วก็วันศุกร์ที่ สิบหก มิถุนายนนะครับ ปีสุดท้ายเนี่ยเป็นวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ธันวานะครับ ก็ในการกวนอีกเจ็ดครั้งนะครับ ก็อย่างที่บอกครับต้องเริ่มด้วยวันพฤหัสจบด้วยวันจันทร์นะครับ ต้องเป็นวันที่มีพิธีมีปีที่มีเสาห้านะครับ แล้วก็เนี่ยเรากวนทั้งหมดสิบ อ่า สิบสี่ครั้งนะครับ แต่ว่าจริงมันต้องกวนสิบห้าครั้งให้เข้าตามสิบห้าค่ำครั้งสุดท้ายที่อาจารย์ต้องกวนเนี่ยคืออาจารย์ต้องกวนครั้งที่สิบห้าต้องกวนในพิธีที่มีการเทศมหาชาตินะครับ แล้วก็ต้องกวนในกันชูชกกับกันมสีเท่านั้นนะครับผม ก็ถ้าสังเกตนะครับ สมาชิกสังเกตเนี่ย ในภาพเนี่ยครับ ก็จะเห็นว่าในฝาของสีผึ้งนางมัทรีเนี่ยครับ ก็จะเป็นรูปหัวใจนะครับ เขาเรียกว่าวิชาหัวใจนางอกแตกนะครับอ่ะเราจะเห็นตัวณสามตัวนะครับ คือตัวณด้านซ้ายกับตัวณด้านขวานะครับ และตัวณตรงกลาง ตัวณตรงกลางคือเป็นหัวใจที่โดนผ่าครับหน้าอกแตกนะครับ ข้างซ้ายกับข้างขวาคือกันหากับชาลีนะครับ ส่วนอุณาโลมข้างบนเนี่ยก็คืออุณาโลมของพระเวสสันดรนะครับ ส่วนเลขเจ็ดเนี่ยคือกำลังนะครับ กำลัง ที่อาจารย์บอกครับ เลขไทยสองข้างเนี่ยเป็นกำลังของวันเสาร์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ สมาชิกอาจารย์เนี่ยให้คาถาไว้บนข้างหน้านะครับ สมาชิกสามารถท่องได้ข้างหน้าข้างบนก่อนเข้ามาท่องข้างล่างต่อนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องขึ้นนะโมนะครับ และที่สำคัญนะครับในการใช้สีผึ้งเนี่ยอาจารย์บอกไม่ต้องเจิมไม่ต้องแต้มนะครับ พกทั้งตลับนะครับ สมาชิกจะเลี่ยมก็ต้องเลี่ยมทั้งตลับ ไม่สามารถแบ่งไปใส่ตลับอันเล็กๆได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ พกสูงพกต่ำได้นะครับ เราก็มีคาถาให้อย่างที่บอกไปนะครับผม แล้วก็พุทธคุณของสีผึ้งนางมัทรีเนี่ยดีทุกเรื่องครับ เหมือนความรักที่แม่มีต่อลูกนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ แล้วก็ส่วนมวลสารต่างๆเนี่ยก็ต้องเป็นอาจารย์แขกได้บอกว่าต้องเป็นมวลสารมวลสารที่แม่ร้องไห้ตามแม่ ลูกร้องไห้ตามแม่ หรือแม่ร้องไห้ตามหาลูกนะครับ เช่นน้ำมันปลาพยูน น้ำมันพยูนเนี่ยเขาจะจับลูกปลาพยูนมาตีครับ เพื่อให้แม่ปลาพยูนเห็น และแม่แม่ปลาพยูนเนี่ย ร้องไห้ครับ เราก็เก็บน้ำตาปลาพยูนมานะครับ นี่คือความรักของแม่ที่มีต่อลูกนะครับ แล้วก็มีมวลสารอื่นอีกมากมายนะครับในการกวน ต้องบอกไว้ก่อนครับว่าสีผึ้งนางมัทรีเนี่ยต้องบอกก่อนว่า อาจารย์เนี่ยให้มาแค่ สี่ร้อย ตลับนะครับ ในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ อาจารย์ขอบอกว่าปีหน้าเนี่ยราคาเนี่ยขึ้นแน่นอนครับ และที่สำคัญนะครับในการที่ สีผึ้งนางมัทรีเนี่ย อาจารย์เนี่ยตอนที่ปลุกเสกครั้งสุดท้ายเนี่ยอาจารย์ได้แบ่งสีผึ้งเนี่ยให้เพจสันขวานครับ โดยพี่โอ๊คบางแพเนี่ยเอาไปจำหน่ายให้สมาชิกของเพจสันขวานเนี่ยตลับได้กว่านะครับ ราคา หนึ่งพัน บาทเหมือนกัน แต่ของอาจารย์ตลับใหญ่กว่านะครับ สมาชิกใดที่ครับสนใจครับก็รีบเช่าหาเป็นเจ้าของได้นะครับ ส่วนสมาชิกใดนะครับที่มีปัญหาเรื่องการเงินการงานหรือปัญหาเรื่องต่างๆเนี่ยสามารถให้ผมกอล์ฟ มันตระสยามนะครับตรวจดวงได้นะครับ โดยการ inbox มาหานะครับ ส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดมานะครับ หรือสมาชิกใดนะครับที่สนใจวัตถุมงคลอะไรนะครับ ก็สามารถ inbox เข้ามาถามได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากให้สมาชิกนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมกอล์ฟ มันตระสยามด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ครับ เรามาพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ